พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงเปิดการสัมมนาวิชาการเรื่องการส่งเสริมการศึกษาและการพัฒนาเยาวชนเวลา 15 นาฬิกาพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสในฐานะประธานมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์เสด็จไปยังโรงแรมแกรนด์เมอร์เคียวฟอร์จูนทรงเป็นประธานเปิดการสัมมนาวิชาการในโอกาสครบ 30 ปีการก่อตั้งมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์เรื่องการส่งเสริมการศึกษาและการพัฒนาเยาวชนเพื่อจัดทำข้อเสนอแนะและเผยแพร่ความรู้ในการพัฒนาเยาวชนโอกาสนี้ได้ประทานพระดำรัสเปิดงานความตอนหนึ่งว่าปัจจุบันเยาวชนจำนวนมากมักมีค่านิยมในการใช้ภาษาไทยโอนเอียงไปทางประเทศตะวันตกและใช้ภาษาไทยอย่างไม่ถูกต้องทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องจึงควรตระหนักถึงความสำคัญของเรื่องนี้ควรที่จะต้องช่วยกันรณรงค์ส่งเสริมให้เยาวชนมีความรู้ภาษาไทยทั้งการพูดการเขียนและการอ่านให้ถูกต้องชัดเจน